คนครชัยบุญบุตรเกียรติครับปรยสีสมครับเกีรถึงันพงศิริครับสีสวยนนศิริพง์นะครับดวนี้นะครับท่านโเกียเนานโอ้โหเสนอเกีรเกียรติหลายตนะครับเยอะมากมาดูแ่นอนคุณยคอเน จะบถูกกันหน่อยเออเราเป็นของฟุตบอลในกิจกรรมกีฬาภายในนะครับต่างๆเพื่อสร้างนันทนาการและสร้างบวลชนสร้างความสัมพันธ์นะครับในการแข่งขันในด้าการสนามต่างๆนะครับในส่วนของการบรรยายการสร้างข้อมูลให้ความบันเทิงต่างๆเราก็มันเป็นจุดประสงค์นะครับและเป็นในส่วนของสนามต่างๆ การเมื่อก no ็จะเป็นเป็นส่วนประกบระายในการถ่ายทอดสดนะครับอันนี้ครบต้งนจองนะครับผมเปนส่วนของฝัดปกครอั้นโดยท่านกำนันหนวอนะครับขนบอกไม่ต้องถามบอกชื่อเอากระต่าหวงพอโอเคเ็นกบอกตาเนส่วนขอบอะไรขทุกเขียวครับตอพยมนะครับ พบกตับหมูห้าครับแชมป์เก่าระบอทีมเชินครับบรรดาบุรีผู้จการทีมผู้จัดการทีมนำโดยท่านผู้ช่วยโอ้โหทักทายชุดเขียวครับ11ต่อ11ไม่ใช่71 1ดแล้วย2สอง เบร์สิบเพิ่มอินชีนะผู้ต่อไปเตรียมตัวด้วยนะครับมาเสื้อพร้อมถุงเท้าพร้อม นะครับบอลลีบอลนะครับบอลลีบอลในช่วงของผลแพ้ชนะบอลลีบอลครับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเตรียมตัวด้วยนะครับคู่ที่สามบอลลีบอลผลการในขันเอามาผมด้วยนะครับในช่วงของการในขันกบอลทุกสนามนะครับกีฬาในต่า นะครับเราจะดเป็นกแข่งันในทันงทั้งชุดบอลทั้งตอลเล่บอลทั้งชายหญิงนะฮะแล้วเด่นสวยครับชุดเขียวมาพยอมแขนเก่านะครับระบ้อตัดอสวยอืม่งเน้นครับระบอเลอือนี่ครับมีแฟนฉบด้วยคิกเลยเฮ้นี้อยดเ้้้้ย้้้เก้้้้้้้้้้้้้้้ บาดสาบครับนิ้วออกมาราจกับกับรยอม้้สิธรรัะธรรมีสบายสบายประธานนะครับท่านเรียยุบชพักดีครับชมพัดที